อายสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านผมน้องอายไปไหนน้องอายนี่เร็วอาย อายมา ก็นานแล้วผมที่ยังไม่ได้ลงคลิปผมก็สวัสดีตอนเช้าผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ทุกท่านสวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านผมน้องอายอาย น้องอาย <laughs> เหมือนกับจะวิ่งนะครับพอดี ช่วงนี้ก็อากาศครับอากาศที่บ้านช้างบ้านที่น้องอาย อากาศก็ลมค่อนข้างที่จะแปรปรวน ก็เหมือนอารมณ์ของน้องช้างเหมือนกันช่วงนี้ก็ คือแบบที่น้องก็จะ คืออารมณ์แบบก็ต้องเฝ้าระวัง ส่วนมากก็ช้างก็จะตกมัน ก็เป็นช้างเพศผู้ผมก็จะตกมันกันช่วงนี้ วันนี้ก็มีโอกาสครับมีโอกาสพาน้องอายมาปล่อยครับก็มาปล่อยแล้วก็กินหญ้าตามคันนานะ ผมก็นานแล้วผมที่ไม่ได้ลงคลิปนะผม ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะผม ไม่ได้เป็น นี่ก็เป็นบริเวณที่ ก็เป็นหนองนาคือแถวบ้านเรียกว่าหนองนา บึงจอยนะผมบึงจอยผม ก็ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยผมเกี่ยวข้าวเสร็จ ก็เป็นความโชคดีผมปีนี้น้ำไม่ท่วมนะผมก็ท่วมมา2 ปีแล้วผมปีนี้ไม่ท่วมผมก็เปอร์เซ็นต์ท่วมก็ คือมีเยอะผมเนื่องจาก ก็เป็นบริเวณใกล้แม่น้ำมูลน้ำชีก็ห่างจาก หมู่บ้านก็ประมาณ 3-4 กิโลนะผม ถ้าดีปีนี้ไม่ค่อยมีพายุ ก็เปอร์เซ็นต์ท่วมนี่แบบ คือว่าเต็มร้อยเลยผม ก็ขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอบคุณ ครับผม ที่ เมตตาพี่น้องชาวนาผมที่อยู่บริเวณ แม่น้ำมูลน้ำชีผมปีนี้ก็ไม่ท่วมก็ยังพอมีข้าวกิน คือทำนานะผมก็ยอมรับว่าราคาก็ คือผมคิดดูแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยครับ ก็เหมือนกับดังคำสุภาษิตว่าทำนาปีมีแต่หนี้กับซังทำนาปลังมีแต่ซังกับหนี้นะครับ ครับผมก็สู้ๆเป็นวิถีชีวิตของ พี่น้อง เรา ครับผมก็เป็นอาชีพครับอาชีพของบรรพบุรุษเราก็สืบทอดกันไปผม น้องอายครับก็ปล่อยแป๊บ ครับผมคันครับน้องอายคันครับผม ตอนนี้น้องอายก็ได้งานทำแล้ว ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่เป็น โครงการ สวนสัตว์ในองค์ ใน อุปถัมภ์ของ ทาง ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญผม ไอ้เป็น เนี่ย มามามาเอามามาสงสัยน้องอายจะเอาห้าวผมมาก็เอาแน่นอนไม่ได้ผม ก็ช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระวัง คืออารมณ์น้องก็เหมือนกับลมผมก็แปรปรวนบางทีก็ วนมาทางซ้ายบางทีก็มาทางขวามาครับผมก็มาทุกทิศทางผม อารมณ์น้องช้างก็เหมือนกันผมช่วงนี้ก็จะแปรปรวน ก็ช่วงช้างตกมันก็จะตกมันกันช่วงนี้ผม ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณ ทุกท่านผมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญคุณพี่ใจดีทุกท่านผมที่เมตตาน้องอายตั้งแต่ช่วงตกงานผมและก็คำอวยพร ทุกๆคำอวยพรทุกๆกำลังใจผมตอนนี้น้องอายก็ได้งานทำแล้วผมก็จับฉลากมา3 ปีแล้วผมก็เพิ่งได้ครับผมปีนี้ก็รับ8 เชือกผม แต่ช้างสมัคร30 เชือกผมก็น้องอายก็ผ่านผมผ่าน ผมก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพรแล้วก็กำลังใจทุกท่านผมก็ขอบคุณมากมายครับผมเป็นอย่างสูงผมขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคะแนนนะผม ก็เตรียมไว้เรียบร้อยผมก็จะไปผูกน้องอายตรงโน้นผมลง กินเสร็จแล้วก็ให้น้องอายเล่นน้ำสระต่อพอดีก็ช่วงนี้หมอ ได้คัดตัวน้องอายเป็นช้างคือผสม เขาเรียกว่าผสมเทียมนะผมผสมพันธุ์เทียมเนื่องจากน้องอายก็เคยมีลูกมา3 เชือก แต่ก็ทับครับทับไปหา พ่อพันธุ์ครับแต่ไม่ติดผมก็หลายปีครับ วันนี้ก็เข้ามาปีแรกก็เป็นความโชคดีของน้องอาย คุณหมอทางโครงการก็ได้น้องอายก็มี7 เชือกทั้งหมดผมน้องอายก็ได้ ผสมพันธุ์ด้วยก็เป็นผสมพันธุ์เทียมนะ ก็รอรอบมานะ ก็ช่วงนี้ก็เอาใจน้องเลยผม ก็อยากให้น้องได้กินของหวานๆหรือว่า เดินหา คือพ่อพันธุ์หรือว่า เพื่อนๆครับน้องจะได้ มีรอบว่ามี ครับมาเร็วก็จะได้ผสมพันธุ์ตอนนี้หมอก็เตรียมน้ำเชื้อน้ำอะไรไว้เรียบร้อยผม ก็อวยพรให้น้องอายมีลูกด้วยนะผมอวยพรให้ ขอให้ทุกท่านอวยพรให้น้องอายมี ลูกก็ให้น้องอายมีเพื่อนด้วยผมคือยอมรับว่าตั้งแต่ตกงานก็น้องก็อยู่เชือกเดียวผม คือถ้าทำงานแท็กซี่ชาวต่างชาติ ที่แต่พัทยาภาคใต้นี่คือจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ก็น้องช้างก็เป็น คือธรรมชาติของน้องช้างแล้วก็อะไรก็แล้วแต่เขาจะอยู่เป็นกลุ่ม ผมเวลาเจอกันมีงานที่ผมร้องเสียงดังอย่างเช่นสร้อยเพชร ครับดูครับนานๆคือไม่ค่อยช่วงนี้ยังไม่กล้าปล่อยน้องผมเนื่องจาก บางที่ผมก็ยังแบบยังดินยังไม่แน่นผมก็กลัวว่า จะเสียหายบริเวณ เป็นคันนาผมคันนาแล้วก็ บริเวณที่ ปลูกข้าวผมตอนนี้ช้างก็ไม่ค่อยมีผูกก็น่าจะ สักพักประมาณอีกช่วงอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะมาผูกได้ เดี๋ยวครับน้องช้างกินดีมาก ก็ช่วงนี้ก็เอาใจน้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะออกพาน้องอายออกเดินครับ ออกเดินไปหาพ่อพันธุ์ ที่โครงการนะครับเพื่อให้น้องอายจะได้มีรอบเร็วนะผมก็จะได้นี้หมอก็เตรียมน้ำเชื้อไว้เรียบร้อยแล้วผมก็มาตรวจวัดทุกอาทิตย์ผมตรวจเลือดตรวจรอบ ก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ ทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่ คุณน้องคุณหนูทุกท่านผมที่เมตตาน้องอายช่วยเหลือน้องอายมาตลอด ก็ขอบคุณมากๆผมเดี๋ยวผมพ่อควานครับขออนุญาตครับขออนุญาต ลงไลฟ์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผมสวัสดีครับผม